มื้อนี้มาตามฮานอยพ่อลี ให้มาแล้วจะเป็นตัวใด ลองไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่คร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอานะครับผมว่าตามเลขรายวันพอลลี่เห็นคือเอาเด้อนะครับเลข รวมน้อยเนาะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ดีใจหลายวันเนี่ยพอแล้วท่าน
พอแล้ว
พอแล้ว อืมบ่เห็นพอลลี่มือหนึงน้ำหายมือมือแล้วนะนะครับ หาเบิดมือหาบ่พอ
ลาวพัฒนากำลังมาดี
เรานั่งกำลังมาดีกันเนาะนะครับ
มันเป็นเที่ยวที่เท่าใดแล้ว คุณตุ๋ย
ลาวเที่ยวที่แปด
แปดแปด แปดหมดซ้อนเนาะ
แปดบ่ คิดว่าแปด
แปดคิดว่าแปดแล้ว
ครับผม วันนี้ก็หาน้อยเอาจบผลงานนะพอลี่มีบ่วัน
คิดว่าแปดงวด
หยุดมือหนึงมีเขาว่าหยุดมือหนึงเข้าเนี่ย
ฮานอยฮานอย
ที่เข้ามาเมื่อวาน
เออเอายังมีอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับ มีราชตาสี่ศูนย์เฉพาะกิจศูนย์หนึ่งเด้อนะครับอืม หยุดงานมือหนึ่งก็เลยมือตกพี่น้องนะครับ เขาซองหนึ่งมือ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่นะ
หลายเรื่องหลายเรื่องกำลังโถมเข้า
ครับ วันนี้พอลี่ใส่สมองไหล
บัดนี้ก็ โศกกับพ่อโศกโศกก็กำลังโถมเข้าคือกัน
เออ เอานะครับพี่น้องช่วย ช่วยเหลือพอลี่เลยติดต่อมาเด้อนะครับอืม กัน
เห็นเว้ากันม่วนๆจั่งซี้บ่แม่นว่าบ่มีปัญหาเดะมีปัญหาคือกัน
เออ ครับ ตันหาเหรอ
แต่ว่าปัญหาปานใดเรายิ้มได้อยู่อยู่หน้ากล้อง
เออ โอ้
ปัญหาก็ปัญหา เกี่ยวกับลูกชายนี่ล่ะ
เดี๋ยว
ปัญหาพ่อแม่ก็มีแต่อย่างเดียวหั้นล่ะว่า
อืม
หาเงิน
ลูกก็บอกง่ายสอนฟังกันดอก เดี๋ยว
แต่ว่าเว้าเรื่อง
แต่ว่าเขาไม่ได้
มัน ง่ายหลายมันก็เป็นคือคนโง่แหม มันอย่างหนึ่งก็ได้โง่โพด
เออ
อันเลิกเล่นดนตรีเลิกมามากินขนมอยู่หน้าบ้านซื่อซื่อก็มีเรื่องมีราวโอ๊ยเป็นบ้า
ถึงคาวยามอันนั้นเนาะ
อืมเอาอันนั้นมีเกาะธรรมดาละอืม คือว่าอัน มีหอดเพิ่นมาเตียนเนี่ยเนาะพอดีเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
เตียนเลี้ยงลูกไส้ด้วยเนาะก่อนจะเกิดเลี้ยง
มาบอกพร้อมเดะว่าอั่น บ่ให้มันออกไปไสบอกห้ามก็บ่ฟัง
อืม
แล้วก็มาบอกพร้อมว่า มีอั่นผู้หญิงสิล่อเอาเงินเด้อ
อืม
มันยังเสียให้นำผู้หญิงสองเที่ย
อันนี้อันนี้ฝันบ่ว่า
ความจริง
ฝันฝันเขามาเตียนบ่ว่าไง
ฝันว่าแบบเพิ่นมาบอกพ่อใหญ่ลีเลย
เออเออ
พ่อใหญ่ลีได้ห้ามลูกมึงเด้อกูห้ามมึงแม่นโลดเดะ บ่แม่นว่าแต่ห้ามซื่อซื่อเดะทำท่าไปเอาเงินออกจากบัญชีมัน ว่า มันสิรู้บ่ว่าสิทำท่าถามมันว่ามึงคบผู้ใดแหน่อั่นเขาสิล่อเอาเงินมึงเดะว่าสิถามมันจั่งซี้ มันก็บ่ยอมบอก มันรู้อยู่ว่าเงินออกแต่ว่ามัน มันก็ว่าพ่อล่ะไปเอามา
<laughs> แม่นดีเลยเจ้
เออแล้วแล้ว กูบ่ได้ว่าเอาดอกกูทำท่าออกมามึงกูอยากรู้ว่ามึง
เสียเงินบ่น้อยเดะ
เออ
นั่นกับผู้ใด
อ่ะธรรมดาเนาะมีขึ้นมีลง
ครับ
มีช่วงดวงตกเนาะเอามาเอาห้าน้อยเอาพี่ละบอกมัน
ครับครับ
มันต้องซีเรียสนะครับ คือว่าละช่วงนี้เพิ่นมีปัญหารูปรอบกันหน่อยนะครับ
หา เฮ็ดจั่งใดหาใหม่เนาะเงินมันเสียไปแล้ว
อืมอืมนะครับก็เลย บางที่ก็
ผู้ลางคนเพิ่นบ่มั่นใจแบบนี้เด้หมอรวย
อืม
เพิ่นบ่มั่นใจว่า เอ๊ะพ่อใหญ่ลีว่าตัดผมความรู้ก็น้อยๆคือสิรู้จักนั่นนี่ปกติแล้วพ่อใหญ่ลีนี่บ่ค่อยเปิดเผยตัวตนปานใดดอกครับ
อืมอืมอืม
การทำงานทำงานก็สิเว้าให้ฟังคือการทำงานของพ่อใหญ่ลีนี่ทำงานเกี่ยวกับรหัสคอม
โอ้ อืม
ให้กับเมืองขอนแก่นครับ
อืมเกี่ยวกับองค์กรเขาเลยเนาะ
แล้ว ครับ
เกี่ยวกับพวกเฮ็ดงานเกี่ยวกับรหัส
ครับเกี่ยวกับรหัสเลยแล้วก็เลยเลยได้เอาอั่นคำว่ารหัสมาใส่ไอ้หม้องนี้ให้
ครับ
มันมันบ่คือหมู่
อืมเฮ็ดงานแปลก
ที่จริงก็ผ่านมาทุกด้าน ด้านสร้างนี่ผ่านเกือบหมดล่ะ
ๆครับ
เกือบหมดทุกอย่าง เรียนมา
พวกไม่ฟัก
แต่ว่าคนก็เห็นแต่ใส่กางเกงขาสั้นย่างอยู่หน้าบ้านซื่อๆ
บ่ถ้าลางเที่ยใส่ชุดเต็มยศ
ปลูกก็พักเราเด้อเออ
แม่นปลูกผัก
ครับจริงแล้ว
เราบ่ได้ไปเบียดเบียนอิหยังผู้ใดเนาะ
ครับงานสร้างน่ะเพิ่นค่อนข้างจะเก่งหลายอย่างเนาะเอานะครับ เขาห้าน้อยเฮาต่อเขาเรียกเฮานะครับหมดห้าน้อยเฮาพี่ละเอานะครับ
ครับ เอามื้อนี้เป็นวันที่สี่ครับ
เอาโชว์ครับ อืมวันที่สี่เด้อนะครับ
วันที่สี่เด้อครับเด้อเบิ่งชัดๆเด้อครับ
เอาไปตัวอ่านเพิ่นฟังนะมีตัวใดเนี่ย
ลาวสตาร์ลาวพัฒนาเฉพาะกิจกาชาดหนึ่งแปดเจ็ดหกชุดล่างรวมน้อยสองสามหนึ่งห้าเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแค่นี้เด้อค่ะ
ครับผม
โอ้
อืมเลข
มันได้ยินแต่เช้าแต่เนาะความจั่งซี้เนาะ
โอ้
เลขพอลี่รับพัฒนาชุดห้าน้อยเขาดีกันเด้อนะครับอืม
ครับ
เดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกันกับชุดเล่าวพอลี่ชุดหนึ่งก็ได้กันเนาะพอลี่เนาะ
ครับเดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ
นะครับ อืมเราไปเบิ่งว่ามีตัวใด
อันเขียนไว้นี่คือว่าเอาลาวอันว่าฮานอยคือเอาลาวพัฒนามาลงนี่เด้ครับผมเขียนเพ้อเว้อไว้อยู่รอนี่อยู่ถ้ามื้อใดมีอันลาวพัฒนามันสิไปลาวพัฒนานำก็เลยเขียนไว้ให้
แม่น อืมก็ระวังดีเนาะ
ครับ
มีตัวใดซ้ำกันบ่กับวงพอลี่นะครับกับพิจารณาเอานะครับมีตัวใดตรงกันบ่นะครับ บางที่ก็เข้าตัวซ้ำกันก็มี
มื้อใดบ่ได้เฮ็ดคิดฮอดอันผู้เพิ่นหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงคือกันเด้โอ้ยมันอยากเฮ็ดให้แท้
เออ
คิดคิดว่าอยู่เดะ
นะครับ
ลางเที่ยเราก็ยากนะ
คือว่า คือว่าพอลี่อันเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโชว์ตัวเลขก่อนมีตัวต้องบอกกันต่อเนาะ
ครับครับ
นะครับ
ลองเบิ่งหมอรวยกับอันแม่ตุ๋ยรวยรายวันเบิ่งเด้อครับเพิ่นจับจั่งใด
จับไปเบิ่งก่อนเนาะชุดบนนะครับหนึ่งแปดเจ็ดหกนะครับ ตัดให้หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดหกนะครับร่วมน้อยลางนะครับสองสามหนึ่งห้านะครับ ตัดให้สองสามห้าสามสามหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้าสองนั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเป็นแนวทางของพอลี่นะมารวยก็เป็นตัวผู้จับให้เนาะผู้ใดจับเก่งก็จับเอาเองนะครับผู้ใดจับบ่เก่งก็เบิ่งตามนี้แหละนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ จะไม่พลาดโอกาสเอาเอาต่อพี่น้องเฮาไปถามต่อนะครับอย่าฝ่าว่างอย่าฝ่าเปลี่ยนด้วยครับ ฟังก่อนนะครับ
ครับ
ที่เด็ดเด้อเนี่ยอืมที่เด็ดที่เด็ด
อืม
คือว่าชุดแยกเขาเรียกไงเฮ็ดคือว่าเขาดีอยู่
เขาดีครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้นั่น เพราะว่า
ปล่อย
ครับเดี๋ยวนี้มันยากนำเรื่องราวกะว่าสิไปแล่นเรื่องราวลูกเป็นเที่ยวสุดท้ายก่อนนี่ล่ะวันที่สิบนี่ล่ะ
สิบคือไปเลี้ยงลูกมือสุดท้าย
ครับครับ
ไปฟังเนาะ
ครับ หลังจากนั้น
เมื่อแล้วแล้วสบายใจแล้ว เวลามีแล้วก็สิเฮ็ดให้
ครับครับ
ก็สิลงให้แล้วบัดนี้
ครับ
ประมาณที่สิบได้อนะครับ แยกน้อยเจาะน้อยเนาะเจาะเฉพาะเลยนะครับ
ครับครับ
อืม ได้ยินข่าวว่าก็ถือว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
อืมแปดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ธรรมดาเด้
หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
เออสำหรับการเขาเนาะ
เป็นตาเบิ่งพู้นล่ะไปบ่ทันเบิ่งกับหมอรวยอยู่ แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้นั่นน่ะได้
เออ อืมซุ่มกันที่สองคนนี่แหละนะครับ
มันมันเฮ็ดหลายอันมันก็สิใช้เวลาเติบ
แล้วยิ่งมีปัญหาคิดเคร่งเครียดนะในครอบครัวเฮาสิมันก็เลยว่าไงเฮ็ดก็สิบ่พร้อมก็สิมาทำมาแทนอีกเนาะ
ครับครับ
เลยอยากให้มันแล้วเรื่องแล้วราวกันนะครับพอลี่จังสิปล่อยลงชุดเจาะน้อยเด้อนะครับชุดเจาะแต่ละอย่างเนาะ
เจาะแต่ละน้อยนะครับ
เอาก่อนที่จะเอิ้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับของแม่ตุ๋ยในเด้อนะแม่ตุ๋ยรวยรายวันได้ประมาณห้าร้อยกว่าแล้วนะครับยังขาดอีกอยู่นะครับท่านพ่อพันธุ์นะครับรายได้สนมีนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แน่นะครับอืมก็มีเรื่องรัฐบาลไทยเรื่องเลขฮานอยเลขลาวเนาะ
ครับ
อืมก็เป็นแฟนพอลี่นี่แหละแม่ตุ๋ยนะครับพี่น้อง
ใช้เลขบัญชีเดียวกันครับกินข้าวพาเดียวกันพร้อม
อ่าโชว์นะพอแม่นดีบ่ มันเป็นเลขบัญชีเดียวกันดีแต่โชว์นะเออนะครับ
<laughs> นี่เด้อครับ
อ่าอ่าเอาแคป
อันนี้ก็ ของแม่ตุ๋ยของพ่อเรียนเดียวกันครับ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับอืมบ่ได้โชว์เดินเนาะนะครับเพราะว่าเขาบ่อยากให้โชว์เรื่องเลขบัญชีเนาะนะครับ
ครับ
โชว์พ่อได้แคปหน้าจอไว้ให้พี่น้องหรืออยากสนับสนุนกาชากาแฟนะครับก็ติดต่อมาได้บัญชีแม่ตุ้ยกับซ้ำบัญชีพอลี่นะครับเนาะ
ครับ
ถึงเขาบัญชีพอลี่ก็บ่ได้ใส่ก็เลยเมียว่าอนุญาต
กำลังหาหม้องมันเฮ็ดให้อยู่เดี๋ยวนี้
เออ
<laughs>
เอานะครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
มันเฮ็ดให้ก็เฮ็ดเลขนี่เด้
ติดตามรับชม อ่ะช่วยทีนึงมีตุ้ยเฮาได้เวลาครับเอาไปตุ้ยอ่านวันเนี่ย
<coughs> ชุดบนหนึ่งแปดเจ็ดหกจับคู่ให้ก็หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดหกชุดล่างรวมน้อยสองสามหนึ่งห้าจับคู่ก็สองสามห้าสามสามหนึ่งสองหนึ่งห้าสองเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ
อ่าตามนี้นะครับแม่ตุ้ยว่าหวานเนี่ยรวยยกช่องแท้มาเนี่ยอ้าวโชว์ๆกันวันครับ สวัสดีครับเล่าต่อเฮากัน
เดี๋ยวเวลาแล้ว